สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมินดี้สืบทราบมาว่ามีแฟนพันธุ์แท้ของ umm!..milk มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าแฟนพันธุ์แท้ของเราเนี่ยชื่นชอบอะไรในความเป็นนม umm!..milk บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
อำนาจครับผม
คุณอำนาจนะคะ ได้รับประทานไอศครีมนม umm!..milk แล้วรู้สึกไอศครีมของเรารสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
คือปกติผมเป็นคนไม่ทานไอศครีม แต่ว่าผมชอบทานนม
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกถ้าเป็นไอศครีมนมเนี่ยผมจะรู้สึกชอบเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติผมอยู่ในสังกัดโชคชัยมาเป็น10 ปี
ค่ะ
ครับ ก็เลยประทับใจในการบริการในการพิถีพิถันทั้งด้านคุณภาพแล้วก็รสชาติ
ค่ะ
แต่พอมาเป็นไอติมนี้ผมลองชิมดูแล้วรู้สึกว่าประทับใจครับ
ค่ะ
ไม่เคยกินของอื่นที่เป็นนมแท้ๆแบบเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนนมต้มนมสดโคแท้ๆ
ค่ะ
ครับผม
คุณพี่เขาก็ชื่นชอบนะคะ ในความเป็นนม umm!..milk ที่ผสมผสานระหว่างไอศครีมนมสดของเราออกมาได้อย่างลงตัวนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์กลุ่มอื่นๆมาฝากสำหรับคุณผู้ชมอีกค่ะ